สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผูสุก้นนะคะเด้อ มื้อนี้เขาปลามาหาเห็ดดำเด้อค่ะเด้อนะคะปลา เห็ดดำ ดำดำมันแห้งมันแรงเด้อค่ะพี่น้องแห้งแรงแห้งแรง ขึ้นแต่ว่าดอกบัวใหญ่เด้อค่ะ เก็บเอาเฉพาะอันงามๆ เก็บเห็ดดำแห้งแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดแรง เห็ดแรงนี่ล่ะเห็ดยามแรงยามแรง มันลมแรงลมแห้งค่ะพี่น้องฝนก็บ่ตก ฝนก็บ่ตก เกิดหลายอยู่แต่ว่าก็มันแรง มันแรงมันแห้งก็ได้แต่ดอกแห้งๆ เก็บเห็ดแห้ง ลุ้นกันต่อไปค่ะพี่น้องจะเจอบ่ หมองแรง โอ้ยปีนี้แรงคักเด้อค่ะแรงแรง เริ่มห่อนอีกนะคะ โอ้ยเสียดายเห็ดดำบางนึงนี่ เห็ดกำลังออก เดี๋ยวนี้อุ้ยเมียแฮแอสกริง แอสกริง ค่ะ นี่นะคะพี่น้องออกอยู่นะคะเห็ดดำแต่ว่าหันเพิ่นหันแห้งนะคะ เพราะว่าอัน มันบ่มีฝนนะคะนี่ เห็ดดำ เห็ดดำแรงเห็ดดำแห้ง มีเก็ตนั่นดมแอน วิเสียเอามีคันพกกระดม พี่น้องอาจสิบ่เห็นเห็ดเด้อค่ะเพราะว่าสีดำนะคะพี่น้อง เห็ดดำนะคะเห็ดดำเห็ดแตรดำ Ska vi inte plocka in här va? Eller plocka in din påse?
Ah, vi kör, vi har två, det är bra.
โอเค
Så går det lite lättare att...
บ่ค่อยเห็นภาพปานใดนะคะพี่น้อง เพราะว่ามันดำคัก แล้วมันก็แห้งนะคะ แห้งแล้ง
Ja, precis. Det är...
Många år de inte kom, nu de kom tillbaka.
Japp. Som vanligt så ska vi tacka grisen för allt. Ja. Mm.
Kommer de också den borta som vi brukar plocka för?
Här. Jaha, eh, jag vet inte, men det var ju så in i hälsa där. Och,
อ๋อ
och när jag tittade på, på vatten, alltså vatten,
อืม
hur mycket det har regnat,
อืม
så går gränsen ungefär där huset ligger, det här stora huset, vet du, på kartan.
อืม อืม
Så jag, och det där ligger ju norr om huset. Och jag tänkte då, då kanske det, det kanske inte har kommit så mycket regn där. Så kan det vara. Så vi börjar, jag tänkte vi börjar här får vi se.
อืม
Känner vi att vi orkar och vill så kan vi ju ta det också. Får, får du en chans att träffa gris, mina griskompisar som jag har lärt känna där uppe.
Damm, damm, damm på nere också.
Mm.
นี่นะเนี่ยละดินพุดเ
Mm. Mm. Överallt.
เห็ดดำหลายเด้อค่ะปีนี้เด้อหลายหลายหลายแต่ว่าหันแห้งแต่แห้งนะคะ แต่ถ้าสิเอาแตดอกใหญ่ๆเดี๋ยวเราสิกลับมาอีกนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิกลับมาอีกเห็ดดำหลายคักปีนี้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าหันแห้งนะคะ
Mm.
หลายคักนะคะ แม่นเบิดขึ้นเทิงพุ่น ขึ้นเทิงพุ่นแม่นเบิดนะคะ แม่นเบิดสุดพุ่นนะคะ ตัวหัน เพิ่นอัน เพิ่นก็สิได้ฝนวางหันละเพิ่นก็ได้เกิดแต่ว่าว่าที่นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะเด้อเบิ่งสีสันได้อค่ะพี่น้อง เอาภาพบรรยายนะคะ ก็สิบ่ได้ให้เก็บเพราะว่า มันตั้งกล้องบ่ได้ถนัดนะคะเพราะว่ามันอยู่เทิงเขา เฮามาปีนเทิงเขานะคะพี่น้อง หุ่นกับแม่นได้พี่น้องหุ่นยาวไปหอดพูนเบิดเลยแต่ว่ามันตั้งกล้องบ่ได้ลำบากพ่อใหญ่ถ่ายเอ้ยเอาพ่อใหญ่เก็บแล้วกันถ่ายเอาพ่อใหญ่เก็บจักนิดจักหน่อย โอ้ปีนี้หลาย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 คักแต่ก็เริ่มแห้งเริ่มแล้งอีกแล้วเริ่ม ฝนบ่ตกอีกแล้วได้อค่ะพี่น้องได้อค่ะเด้อนะคะ ปีนี้เฮ็ดหลายเฮ็ดเหลือเฮ็ดดำเพราะว่าเฮาบ่ได้ หลายปีแล้วนะคะนี่นี่กลับมาอีกครั้งนะคะพ่อ นี่ไอศกรีม
Mm. Mm.
เออยุ่งกับพ่อเออยุ่งกับพ่อยุ่ง
Jag har med mig olja.
ดงหมูเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยนี่ดงหมูเด้อนี่เด้อหมูอยู่นะคะ หมูบู
Mm.
บูหมูแห่
Mm. Mm.
นะคะ
Det är deras svampar vi
ดำดำดำมาแล้วมาเจอกลุ่ม ดอกสวยแล้วนะคะ